เจ้า ยกมือไหว้สานะ ทุกท่านทุกคนเนาะ ที่ติดตามทาง เฟซบุ๊ก ของ ข้าเจ้าศันสนีย์อินสารนะเจ้าบอกว่าจะเป็น วัยละอ่อนวัยเยาวชนวัยผู้สูงอายุนะเจ้าเนาะวันนี้จะได้มานำเสนอเรื่องการดีดซึงนะเจ้าตามคำขอของคุณสุพัฒน์วีแก้ววิเชียรนะเจ้าอยากจะมาเรียนเรื่องซอเอ่อเปิ้นฮ้องว่าทำนองซอล่องน่านสองหรือว่าลับแลงนะเจ้า แต่ข้าเจ้าจะเพิ่มเติมเนื้อหาเข้าไปให้น้อยนึงเนาะลูกกำพร้านะหัวอกลูกกำพร้า <laughs> สายของสำนักพ่อครูเมืองดีเทพประสิทธิ์เนาะเพื่อจะให้ ทุกท่านทุกเพศทุกวัยที่ต้องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยได้ศึกษาร่วมกันพร้อมกับมอบความสุขให้เปิ้นมนุษย์ตัวนะเจ้าเนาะได้เป็นการเตือนสติซึ่งกันและกันเป็นการมอบความรักรักมีแต่ให้ ให้สติให้การเตือนสติซึ่งกันและกันนะเจ้าหัวอกลูกกำพร้าลองมาฟังดูเจ้าว่าลำบากขนาดไหนนะเจ้า เลโดทีซอนมีฟาซอนโดทีโดเรโดทีซอนมีฟาซอนโดทีโด ซอนทีโด ซอนทีซอนโด ซอนทีโด ซอนทีซอนฟา มีฟาซอนซอนทีโด ซอนทีซอนโด มีฟาซอนซอนทีโด ซอนทีซอนฟา มีโดมีฟาซอนโดทีซอนซอนฟามีโดมีฟาซอนฟามีฟาซอนมีฟาซอนโด มีฟาซอนโดโดซอนฟามีโดซอนฟาซอนมีฟาโดทีโดเรโด ทีซอนมีฟาซอนโดทีโด เกิดมาเป็นคนหาก็โดนกำพร้าเป็นตีน้อยนาแก่คนตั้งหลาย ทำให้วุ่นวายจิตใจบ่จอม ความทุกข์ความจนก็มีไปพร้อมขวาถงนุ่งยองก็มองมัวดำ พอหาหน้าแม่ก็บ่ได้หันหลอนเจ็บเป็นอย่างบ่มีไผพอไกลไปอยู่อาศัยแม่ป้าแม่อุ้ย รับจ้าง หากินเป็นตีตามต้อยตัวเป็นเด็กน้อยหาผามบ่ไหว ได้ไปอาศัยปีน้องเจ้าบ้าน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตากแดดหน้ามันก็วิทย์การอ่านโรงเล่าโรงเรียน ลาตามซอยตึงบ่มีเสียงสามุดจะเขียนดินสอจะแต้มตึงบ่มีแหมเงินทองจ่ายใจ มาเสียงที่จนอยู่โขงโลกลาย้อนเป็นกำพร้ามานแม่หาย อยู่ ตีไม้หายความโศกต้อง การคบการกินเลี้ยงใส่ใส่ต้องเป็นตีเดือดร้อนทุกอัน ลาตามซอยพวกเพื่อนเดียวกันไผหันก็จังบ่มีไผพอนาย้อนว่าเวรกรรมนำมาตอบตา เปิงตีเจ็บต้องเปิงน้องเจ็บตาแม่ป้านาอา ตึงบ่พอนา เครื่องนุ่งขัวทงเป็นผืนแผ่นค่าของแห่งข้ามีอยู่ชุดเดียว พี่น้องแต่แต่ตึงบ่แลเหลียวหัวใจเป็นเปียวคนเดียวน้อยนาบ่มีวาถาเสื้อผ้าห่มตุม ทุกยากเหลือใจหาไปหับจ้างพี่น้องเจ้าบ้านทำให้ไทยส่วน ทำไปตามดวงช่วยกึดช่วยแก่ การหาบการหามบ่แพ้จำแพ้ตัวบ่มีแม่อดสาทำไป กันป้อเลี้ยงใจบ่ว่าไก่ไก่อดสาหา ไปเอามาจนได้พอตัวอาศัยเลี้ยงใส่ใส่ตอง ลูกบ่มีแม่มันจังแย่เมื่อเฮาเจ็บเป็น เนื้อฮ้อนหนาวเย็นเจ็บหัวเมาเก่า ตึงบ่มีไผจะมานั่งเฝ้าเหมือนดังแม่เจ้า ยังคน เมื่อเจ็บป่วยร่ากายาตัวตนลูกก้อยอดทนหนุนหมอนห่มผ้าแม้แต่น้ำตายัวฟังทางย้อย ไปอยู่กับเขาหมดตีตุกยากนุ่งปดนุ่งตาบกินซากกินเหลือ หายอ่อนหายเพียตุนต้องตุนใส่ หมดที่อดทนเป็นคนหับใจตึงบ่มีไผมุดตูคุณนา แสนที่ลำบากในโลกโลกาบ่มีมารดามันเป็นจาอีใครตายเป็นผีหนีเข้าป่าจาง เป็นคนจนโดนความลำบากอดตุกอดยากบุญดีบ่ตาย อยู่ดีสบายใหญ่มาวันนา ผู้ใดเก็บกำยังตัวแห่งข้าล่างได้ตอบตาสาลาพีกุล เจ้าทำดีไว้บ่ได้หายสูญบ่ละมาตุ้มคนตุกยากกันบุญศีลบุญธรรมจะหันจะหู บุญศีลบุญธรรมจะหันจะ หู เจ้าค่ะอันนี้ก็เป็นทำนองซอรองนาดสองหรือว่าว่าลับแลงนะเจ้าเนอะก็ไปปรับไปเปลี่ยนเอาลักจะมาเป็นจีอีเจ้าตามนี่ตามที่ได้ท่องโนดไปนะเจ้าค่ะแต่ถ้าเขาจะฮือม่วนหูม่วนใจ ม่วนตาค้นพอค้นแย้งก็ไปต่อยอดเป็นกลเม็ดเข้าไปบ่พิษนะเจ้าเนอะเจ้าอ่าขอบพระคุณแหมกำเจ้ายกมือไหว้สาเจ้า